สวัสดีครับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เช้าวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ โอ้โห ตอนนี้ผมอยู่ที่สายระดารีสอร์ทอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ถ่ายภาพ ให้ชมนิดนึงนี่นะฮะ โอ้ เป็นห้องแอร์นะฮะเป็นห้องแอร์แต่ว่าเมื่อคืนที่ผมนอนไม่ได้เปิดแอร์ครับแต่ว่าอากาศเย็นสบายเลยฮะ โอ้ขนาดไม่เปิดแอร์นะ อันนี้ ตื่นมาก็พอดีผมจะรีวิวนะฮะจะรีวิว Micro SD Card ที่เอาไว้ใส่กับโทรศัพท์มือถือนะฮะเพราะว่าผมซื้อมาตั้งแต่ ตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วนั่นแหละตั้งแต่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นนะ แต่ ยังไม่ได้แกะกล่องเลยพอดีมือถือ เอ่อไม่มีเวลานะตอนนี้มีเวลาแล้วแล้วก็ จะ unbox แกะกล่อง Micro SD ที่ใส่มือถือเพื่อที่จะเอามา ถ่ายทำคลิปในการมาที่น้ำโสมแห่งนี้นะฮะ อยู่ในกระเป๋านั่นนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศ ด้านหน้าของรีสอร์ทนิดนึงด้านหน้าห้องนอกห้องนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันต่อครับ นี่นะฮะห้อง เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ที่พักไว้ให้นะฮะเบอร์โทรด้วยนะฮะ นี่เป็นศาลา แล้วเดี๋ยวรีวิวฉบับ ฉบับเอ่อเดินสำรวจรีสอร์ท ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะแต่ตอนนี้ผมขออนุญาต รีวิว Micro SD Card ก่อนนะครับผม นี่ครับมาแล้วครับ Micro SD Card ที่ผมซื้อ <laughs> ตั้งแต่ นู่นน่ะเดือนธันวาคมนู่นน่ะ ธันวาหรือพฤศจิกาไม่รู้จำไม่ได้นานแล้วผมซื้อที่เซ็นทรัลขอนแก่นนะครับร้าน เจ ไอ บี นะ ก็ราคา สามร้อยห้าสิบ บาทฮะ เอ่อนะฮะก็ตามนี้นะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์นะครับ Speed up to หนึ่งร้อย เมกะไบต์ per sec นะฮะ หนึ่งร้อย เมกะไบต์ต่อวินาที อันนี้กับ Micro SD card ที่เสียบ ใส่เข้าไปในช่อง ช่องใส่ซิม ภายนอกนะ ช่องใส่ซิม ของมือถือนะฮะ มันก็จะ เพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลให้กับมือถือได้นะฮะ นอกจากที่มือถือของเราก็จะมีเขาเรียกว่าอะไร มีที่จัดเก็บ ภายภายในเครื่องอยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็มีเพิ่มเข้ามานะครับ เอ่อเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอามือถือ ก็ ผมคงจะไม่ ผมคงจะไม่อธิบายอะไรมากเกี่ยวกับว่าใส่เข้าไปในมือถืออย่างไรนะ แต่ว่าผม เดี๋ยวผมจะมีคลิปการถอดซิมอะไรพวกนี้ออกจากมือถือ อยู่นะเอาไว้ อันนี้รีวิวให้ดูเฉยๆนะครับ ขนาดมันนะ โอ้โหนี่เล็กกว่านิ้วชี้อีกนะครับ ไม่จะพูดถึงนิ้วหัวแม่มือนะ นี่เล็กมาก จริงๆมันต้องมี เอ่อ ตัดตามแนวนี้นะ แต่ เดี๋ยวผมฉีกเลย นะ ปุ๊บโอ้โห นี่นะครับ นี่นะฮะ นะครับ ขนาดเล็กทีเดียว เมื่อก่อนนี่ โอ้โหขนาดใหญ่แต่ตัวนี้ขนาดเล็กด้วยแล้วก็มีพื้นที่ในการเก็บเก็บข้อมูล เยอะด้วย ผมลองถ่าย มือถือเครื่องเครื่องที่ผมถ่ายอยู่เนี่ย ขนาดความยาว สี่สิบ นาทีมันจะกินพื้นที่ไปประมาณ สี่จิกดังนั้น สี่สิบ นาทีนะ กินพื้นที่ ของไมโครเนี่ยเออกินพื้นที่ในการเก็บเก็บเนี่ย สี่ สี่จุดเก้า จิกตีว่าห้าจิกสี่นาทีเอ้ยสี่สิบนาทีนะฮะสี่สิบนาทีนะ ห้าจิก นะฮะ ดังนั้น ถ้าสี่ร้อยนาทีก็ห้าสิบจิก นะถ้าสี่ร้อยนาทีห้าสิบจิกแปดร้อยนาทีก็หนึ่งร้อยจิก อันนี้ก็คือประมาณสักแปดร้อยนาทีตีว่าเก้าร้อยนาทีอ่ะมันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิกอ่ะเก้าร้อยหรือพันนาทีนะ โอ้โห ถ่ายได้เยอะมากครับพูดถึงเป็นวิดีโอนะ เอ่อหกร้อยนาทีเนี่ยมันก็สิบชั่วโมงแล้วแล้วพันสองร้อยนาที <laughs> ก็ยี่สิบชั่วโมงเอาง่ายๆว่ามันก็ ถ่ายได้เป็น สิบเป็นสิบชั่วโมงอ่ะ นะ เพราะว่าถ้าคิดเทียบบัญญัติไตรยางศ์จริงๆมันก็มันไม่ใช่ตายตัวนะเพราะว่ามันจะขึ้นอยู่กับความละเอียดที่เราถ่ายด้วยเอ่อ องค์ประกอบของภาพด้วยว่ามีรายละเอียดมากน้อยแค่ไหนนะตีว่า สี่สิบ นาทีโดย ประมาณเนี่ยมันก็กินไปห้าจิกนะ ห้าจิกสี่สิบนาทีห้าสิบจิก สี่ร้อยนาที อ่าก็บวกไปอีก หนึ่งร้อยจิกก็ แปดร้อยนาทีอ่าตีว่าพันนะ ถ้าร้อยยี่สิบแปดนะตีว่าพันตีว่าพันนาที อืม หกร้อยนาทีมันสิบชั่วโมงแล้วเนาะ ถ้าพันสองร้อยนาทีก็ยี่สิบชั่วโมงโอเคนะฮะมันก็แกะออกมาง่ายๆแค่แค่นี้ฝั่งนี้ก็คือเป็นเป็นฝั่งที่อ่านข้อมูลฝั่งนี้ก็เป็นด้านหน้าเวลาใส่แล้วก็ใส่ ต้องแกะออกมาก่อนนะ โอเคเดี๋ยวผมคงจะไม่ เอ่ออธิบายอะไรมากแล้วเนาะโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม นะก็แค่แกะออกมาตรงนี้นะฮะโอเคผมไปหาอะไรแกะก่อน เนี่ยโอเคสวัสดีครับ